สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 7 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ลาวสตาร์วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ ที่อยู่ข้างหลังอาจารย์นะ เป็นแม่น้ำโขงนะคิดว่าเนาะ เป็นแม่น้ำโขง แล้วก็มีธงชาติลาวด้วย คงเป็นจุด ที่ขึ้นไปชมวิวยากเหมือนกันนั่นนี่เนาะ นี่นะครับ ลาวสตาร์นะครับ ออกทุกๆวันนะครับลาวสตาร์นี้ออกเวลาบ่าย 3:45 นะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ เข้าแบบนี้ไม่ชอบเลย ให้1 2 3มันมา1 2เงี้ย บางทีก็ไม่ได้จับคู่กันนะ ต้องรูดเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะ อย่างทางที่ดีก็จับคู่กันไว้นิดๆหน่อยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลยมันออกแบบนี้ กินตับ กันเองแล้วว่าเป็นเลขพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ เด่นวันนี้นะครับ3 4 5นะครับ เน้นที่3กับ5แล้วกันนะ ตัวรองคือ4นะครับ3 4 5คู่กับ6 7 8 9นะครับ6 7 8 9ขอเป็น7 8 9 0แล้วกัน ใครจะชอบ6ก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 5 7 7 5 5 8 8 5เอา 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5นะครับ ส่วน4 4เป็นตัวรองนะใครชอบเลข4ก็จัดไปนะครับ7 8 9 0นะครับ ส่วนชุดวินนะครับวินนะ วินก็3 4 6 7 8 9นะครับ3 4 6 7 8 9ตัวรองคือ0นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนทางนี้เป็นตัว รูดกับวิ่งนะครับ3กับ5นะครับ ตัวรองคือ4นะครับ ตามนี้เลยนะครับ3 4 5เอามาชม ชุดเต็มกันคราวนี้3 4 5นะครับ เน้นที่3กับ5นะครับรอง4นะ ชอบทั้ง3ทั้ง5ประมาณนี้เอาตัดใจเอา3แล้วกันครับ3 4 5 7 8 9 0นะครับคู่ของเขานะ3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5ส่วน4เป็นตัวรองนะครับ4 7 8 9 0นะ ส่วนชุดวินนะครับตามนี้นะ3 4 6 7 8 9ส่วน0ใครชอบก็เอามาใส่ได้นะครับตัดตัวใดตัวหนึ่งออกนะ3 4 5 <coughs> ชอบทั้ง3ทั้ง5แต่ตัดสินใจเอา3แล้วกันนะ4เป็นทางเลือกนะครับ แล้วคราวนี้คู่ <coughs> คู่ขอเลือกที่9กับ0นะ39 30 49 40 59 50นะครับตามนี้เนาะชอบทางนี้นะครับรูดวิ่งนะครับทางนี้นะ รูดวิ่งนะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยครับ ลาวสตาร์ออกทุกวันทุกวันระวังมันกินตับกันอีกล่ะ จับคู่กันไปเลยพี่น้องนิดๆหน่อยๆกันไว้ ครับตามนี้แล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆนะครับอันนี้ก็มีตามนี้นะ สวัสดีครับ